เหมือนมีใครสนใจ สนใจเหรอนม หันแน่ เอ๊บ ต้ม จะไปไหน เอ้ย เอ้ยจับมันทุ่มลงน้ำ มันเผาอะไร ก็มาท้าทายไททันคาเมล่าแมนเหรอ เอ้ย อึ๊บ <laughs> ฟาร์ม ฟาร์ม เวลเจ็ด ตามฉันมา <laughs> บอกให้ตามมา เฮ้ยอีกสิบนาทีจะได้ของขวัญ สวัสดี เย้นายจะไปที่ไหน ฉันไม่รู้ นายต้องการผลมา Yes please ตามฉันมา เดี๋ยวพาไปเกาะของขวัญ มาเร็วไอ้นม ทางนี้ Come on come on ไปปะเนี่ยเพื่อน ฮะ นายเห็นตรงนู้นไหม แต่ว่าถ้าเขาปรับภาพกากก็อาจจะไม่เห็นเกาะตรงนู้น เกาะของขวัญนะเพื่อน ไม่เอาเหรอนู่นนู่นมีคนเวลร้อยสี่สิบเจ็ดอยู่เกาะมารีนโคตรไกล สวัสดี อ้าว อุตส่าห์มาหาตั้งไกลนะเพื่อน ของขวัญอีกห้านาที <laughs> ยังไม่ได้พาใครไปเลยน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตามฉันมา เอออยู่นี่ไม่มีเรือเร็วอ่ะ ขึ้นมาเพื่อน สวย นุ่นเขาไปรอกันเต็มแล้วน่ะ สองนาทีนะครับ คักคักอะไรเพื่อน รออยู่นี่ ตรงนี้มันก็จะหนวกหูรำคาญหน่อยนะ เฮ้ยเอากล่องไหนชมพูเอาเราไปแล้วชมพู เฮ้ยเพื่อนเอาสักกล่องเฮ้ยผลไฟว่ะ ไหนได้อะไร ฉันได้ผลไฟ <laughs> ล็อกเก็ต เอานี่ไปเพื่อน เอา เอาสรุปกินผลอะไร <laughs> กำลังกินผลล็อกเก็ต เออเอาผลไฟไป กินผลไฟซะพีทเฟรม เอาแล้วไปให้มันทำไม ทิ้งผลไฟทำไม เอาเดินหนีด้วย ทีวีแมน ไม่ฉันเอา จะคุยกับไอ้นี่ ไม่ใช่ฉันไททันคาเมล่าแมนอ๋อคนนี้อ่ะทีวีแมนยกมือไหว้ไหว้โอเคเยี่ยมคนไทยนะคนนี้ แอบเห็นแชทก่อนหน้านี้อยู่เคเห็นเจ้าจีแมนปะอะไรนะเค เจ้าโถส้วมอ่ะเกมหนวดขาวหนวดขาวเกิด ไปตีปะเอาไปก่อนละ let's go มันตีทำไมวะนะ ก่อกบฏเหรอ มีคนนี้ตามมาอยู่นะเวลพัน ลงได้ทุกคน เอ๊ะรีบตีก่อนที่ไอ้นั่นจะตามมาถึงดีไหมไอ้ผลน้ำแข็ง เตะเลย เตะเลย เฮ้ยผลพาสองคนมันจบไวอยู่แล้วตีแล้วตีแล้วมันมาถึงยัง ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว มันถึงแล้วครับทุกคน <laughs> ทันปะวะ เอา อ่ะตายแล้ว เรียบร้อย <laughs> มันได้ปะวะ เฮ้ยน่าจะไม่ได้นะเขาเวลสองร้อยสี่สิบเวลไม่อัพมันอยากใช้ skill ตีเราอ่ะเรามันก็ตกเรือธรรมดาเรือเป็นยังไงอ่ะถ้าเล่นตืดๆอ่ะ ธรรมดา โหราศาสตร์โหราศาสตร์ตกเรืออีกละเวลารอทีวีแมนด้วยอันนี้คือเขาเรียกตัวเองว่าทีวีแมนใช่ไหมนายคือทีวีแมนเหรอหัวก็เป็นสี่เหลี่ยมอยู่น่ะเคนายฟาร์มก่อไหนล่ะเดี๋ยวไปส่งคุกแคมเมล่าแม็กแล้วเหรอใช่ เฮ้ยเดี๋ยวนี้เกาะคุกมีซื้อเรือแล้วอ่ะ เฮ้ยใครพิมพ์ไทย ได้เวลาไปหาเอาทีวีแมนอยู่นี่นี่คนที่ชื่อทีวีแมน ฆ่ากันเองละใจเย็นอย่าตีกันงอทอพอพอรู้สึกจะมีคนแอบตามเรามาแฮะก็คือคนที่พิมพ์เนี่ยพิมพ์มั่วๆเนี่ยว่าไง บ้าพะว่าแปลว่า <laughs> แปลว่าอะไร <laughs> คำมาตอบก่อนดิ อ่ะลองไปมารินฟอร์ดดิว่าจะตามมาไหม ตามมาทำไมเพื่อนตามมาทำเพื่อดิด้วยสามต่อหนึ่งหน่อยสิหืมฟาร์มเวลช่วยฟังเลเวลหน่อยนายมีผลควันมันฟาร์มเองได้สสสสอะไรอะไรเนี่ยสวัสดีพวกมนุษย์ เฮ้ย พวกมนุษย์อย่านักเลง เออทุบมัน ทหารเรือ อ้าว <laughs> โดนเตะทีเดียวแตก ใครมาตีด่ะกำลังจะสำรวจ คนอยู่แถวไหน ปม ฉันขอผลได้ไหม please ไม่ทำไมนายตีฉันตีแล้วขอผลเหรอเปล่าเพราะว่าฉันเรียกร้องความสนใจจากนายอ่ะนายคือกัปตันไม่ใช่ฉันคือไททันคาเมล่าแมนอ่ะพิมพ์ผิดไททันอ๋อโอเคไปละเดินหนีเดินหนีฉันชอบนะซอสปาวอยู่ไหนอ่ะมิดเดิลทาวไงล่ะเพื่อนมันฆ่ายากเปล่าไม่ยากฉันกำลังไปรับนายเนี่ยไม่ใช่มันตีกันแล้วไหลสองกันนั้นตามฉันมาหวังว่ามันคงยังไม่ตายนะนั่งดิเพื่อน ไม่นั่งจะตามโอเค เราบอกให้เขาตามไม่ได้บอกให้เขานั่ง <laughs> มันก็เลยไม่นั่ง นะนั่งได้ยัง ดูความเร็วเออ ดูความเร็วเรือเราน่าจะรู้งานเฮ้ยมันจะตายแล้วได้ เขาตายละเฮ้ยแต่มีหนวดขาวอ๋อหนวดขาวเพื่อนพี่ไม่ออกขาวอ่ะแบนคำว่าขาวอ่ะซอมันดอกอะไรอ่ะชาร์กซอ เท่อยู่นะ นี่ยังไงก็ฆ่าซอไงทำใหม่แล้วเท่ ตามฉันมา มาทั้งสองคนอะ พาไปตีหนวดขาวเพื่อนนายอยู่ไหน นี่ตามมาอยู่เด้อ ฆ่าเขาซะ นู่นเห็นเปล่า เลือดสามแสนเพื่อนจัดมันเลยเพื่อนอ่าโดนตีทีเดียวแตก เอา <laughs> ถอยถอย เอาเลยเอายังช่วยฉันด้วย นายต้องสู้ด้วยตัวเอง <laughs> โอเค มันจะสู้ได้ยังไงเล่าเขาเวลแค่สี่สิบเฮ้ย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 เหลือเลือดสักเท่าไหร่หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งไหวไหม นะเหลือหมื่นสองเนี่ยถ้าเหลือน้อยกว่านี้มันจะทำ damage พอป่าวะ ตีมาเลยเพื่อน ต้มโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันหมื่นสองเจ็ดร้อย แล้วมันก็ยังเจ็ดร้อยเท่าเดิมตีเขาอีกนิดนึงมันจะ damage พอเพื่อน นายไม่ได้อะไรนะนายต้องสร้าง damage กับเขาตีเข้าอีกนิดนึง please แต่นายจะไม่ได้อะไรเลยนะตีให้ก็ได้เออ เฮ้ยของขวัญจะมาแล้วเพื่อนเฮ้ยเนี่ยหนึ่งพันหกจะฆ่าไม่ได้ไม่รู้จะพูดยังไงละ เดี๋ยวเพื่อนฆ่าหนวดขาวแล้วไปเอาของขวัญเลือกแค่พันเดียวนะแต่เขาเวลสี่สิบไง นายต้องกลับไปฟาร์มเวลแล้วล่ะ ตุ้ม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 เออนี่ไง <laughs> ไม่ได้อะไรเลย <laughs> damage น้อยเกินผมคิดว่าน่าจะขั้นต่ำมันหมื่น damage แล้วป่ะ แต่เขาทำไปน่าจะสองพัน สองพันหรือสามพัน damage ไม่รู้ไปเอาของขวัญปลอบใจไปเอาของขวัญดีกว่าใช่ ถึงเราจะนม ติดอะไรน่ะเอาผมติดอะไร <laughs> เดี๋ยวนะ ติดเสา ตลกปะเนี่ยติดไอ้เสาดาว เฮ้ยสีนี้สีเขียวแปลกกับเพื่อนเอ้า ปึ๊บ โคตรจะดีแล้วเพื่อนเราได้อะไรอ่ะ <laughs> ผล shop ลาก่อนนะโอเค bye ด้วยผล shop ตามฉันมารู้สึกสงสารคนนี้เดี๋ยวจะสุ่มผลให้ อ๋อติดอะไรเอ้ย เดินมาก็ติด <laughs> ก่อนที่มันเป็นอะไรน่ะ เฮ้ยฉันบอกเพื่อนฉันไม่ใช่พวกนี้ เพื่อนฉันอยู่นู่นอ้าวแตกละเป็น Titan Cameraman เราจะได้ผลที่ โบอื้อหือเฮ้ย ไอ้นี่ก็มาตีอีก อ้าวไม่ตายเหรอ อ๋อมันเป็นผลผี เฮ้ยโจก เอาจกพอดออกมา ฉันได้ผล spin จากการ random นะฉันจะเอาผลคืนได้ไงผลอะไรล่ะอ๋อเมื่อกี้ไม่ได้เก็บผล shop อ่ะนายต้องเก็บผลเอาไว้นะผล shop ของฉันน่ะหาถ้านายตายผลนายหายไม่ก็เมื่อกี้เขาตายนะ จมน้ำตายไม่ต้องห่วงผล shop มันไม่ค่อยดีหรอกฉันตายว่าฉันต้องไปที่เรือของนายอ่ะโอเคทำไมฉัน drop ไม่ได้อ่ะนายเก็บมันไปแล้วหรือเปล่าใช่มันจะทิ้งไม่ได้ถ้านายเก็บมันไว้อ่ะนายสอนฉันฟาร์มเวลได้ไหมโอเค ทำ quest ไงเพราะว่าฉันอยากเลเวลพัน <laughs> ตอนนี้เวลสี่สิบรับ quest สิบรูซอะบรูซไม่ใช่นี่มัน pirate บรูซอยู่นี่ <laughs> เข้าใจเปล่าไม่ฉันต้องสู้กับ pirate ทำไมอ่ะนายเลเวลสี่สิบละไปบรูซโอเค นี่บรูซเห็นเปล่า เดี๋ยวเอาปืนดีกว่าปืนใช้ง่ายกว่า เฮ้ยบาซูก้าก็ได้ ตุ้มตุ้มตุ้มนี่ level up ละ ลาก่อนฉันพานายมาได้เท่านี้โอเค bye thank you ตอนนี้มี ยี่สิบ เอ็ม จ้องจะเล่นผมอยู่นะมาผมเตรียมพร้อมละ อืมเป็นไงล่ะ โมจิ โมจิโกะเหรอ สแปมนะสแปม ไททันคาเมล่าแมนต้องสแปม อืมเอาเด้ คุณมาหาผมเองนะคุณก็รู้อยู่ว่าผมเป็นพระ มันเปิดเผ่าแล้วนี่ว่า เฮ้ย โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ไททันคาเมล่าแมนด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน รักนะ